สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะ ขอ Happy New Year ปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนเลยนะคะ ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตนะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้จะพูดถึงการสวมแหวนในแต่ละวันของคนที่เกิดในวันนั้นๆนะคะ ว่าควรจะสวมอย่างไรให้เฮงให้ปังให้รวยกันไปเลยนะคะ มาฟังกันค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ควรสวมแหวนที่ไม่มีลวดลาย แล้วก็สวมที่นิ้วกลางหรือนิ้วนางทางด้านซ้าย จะช่วยเสริมความเจริญรุ่งเรืองให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะ ควรสวมแหวนที่มีลักษณะเล็กและบาง สวมที่นิ้วกลาง นิ้วนาง หรือนิ้วก้อยด้านซ้ายค่ะ จะช่วยในเรื่องความเจริญรุ่งเรือง คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ควรสวมแหวนที่หัวแหวนมีลักษณะใหญ่ ดูเปล่งประกายนะคะ สวมที่นิ้วชี้นิ้วกลางหรือนิ้วนางทางด้านซ้ายค่ะ จะช่วยเสริมดวงในทุกๆด้านเลยนะคะ คนที่เกิดวันพุธควรสวมแหวนที่มีลักษณะพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สวมที่นิ้วชี้นิ้วกลางหรือนิ้วนางด้านซ้ายค่ะ จะช่วยเสริมดวงในทุกๆด้าน คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ควรสวมแหวนที่มีลักษณะวงหนาและใหญ่ สวมที่นิ้วด้านซ้ายได้ทุกนิ้วเลยค่ะ จะช่วยในเรื่องการเงินนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ควรสวมแหวนที่เป็นคลื่นหยักมีลวดลายและสีสันนะคะ สวมที่นิ้วมือด้านซ้ายได้ทุกนิ้วเลยนะคะ จะช่วยเสริมดวงด้านการงานค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นั้นนะคะ ควรสวมแหวนที่มีขนาดใหญ่ เน้นแหวนที่มีสีม่วงด้วยนะคะ และก็ควรสวมที่นิ้วชี้นิ้วกลางหรือนิ้วนางในด้านซ้ายค่ะ จะช่วยเรียกทรัพย์ได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หลายคนนี้อาจจะสับสนนะคะว่าเออฉันจะสวมแหวนนิ้วไหนดีนะ สวมให้มันทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะนะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้วก็หาแหวนมาสวมได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ